สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ก็ช่างพงไอเดียกำลังไถนะครับ เอฟ ซี ไถดินไถนาไถ เพื่อจะได้ดันไถซะก่อนนะครับ เอฟ ซี จะดันดินออกไปตีเป็นคันนานะครับ เอฟ ซี นี่ยังไม่พื้นที่นาก็ยังไม่เสมอนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ครับไอ้เจ้าน้องหมาก็เดินไปเดินมาอยู่ครับ เอฟ ซี นี่ครับ ยังไม่ตีคันเยอะนะครับ เอฟ ซี ต้องไถก่อนแล้วทีนี้ก็ไถเสร็จแล้วก็จะดัน ขึ้นไปตีเป็นคันส่วนรถไถอีกคันหนึ่งก็ไปรับจ้างเขานะครับ เอฟ ซี เอามาตามไปไถปรับที่นาหรือว่าไปไถสวนนี่แหละครับ เอฟ ซี ไปสงสัยไปบ้านกกอกออกบ้านกกอกเนาะนี่ครับเมื่อเช้านี่เห็นเขามาตามอยู่ ก่อนที่ผมจะไปหาหน่อไม้นะครับ เอฟ ซี มีคนมาตามรถไถไปปรับที่นาหรือว่าไปไถสวนนี่แหละนี่ครับออกออกแดดไม่ได้นะครับมันร้อนตอนนี้เก้าโมงสิบสิบนาฬิกาเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาก็ยังแดดนี่ครับ เอฟ ซี ไปหาหน่อไม้มาเมื่อเช้านี้ได้เยอะครับ เอฟ ซี ครึ่งกระมังหน่อไม้หน่อไม้ไผ่เหลืองนะครับ เอฟ ซี โอ้ขุดเหนื่อยมากเอ้าเจ้าน้องหมาทำไมนี่เจ้าน้องหมามันกินดินครับ เอฟ ซี สงสัยดินตรงนี้มันอร่อยเนาะมันถึงกินนะครับนี่ เอฟ ซี เห็นไหมนี่ครับอืมไอ้เจ้าตัวนี้ตตัวเล็กนะครับเห็นไหม เอฟ ซี มันกินดินเฉยเลยนะนี่ไปแล้วโอ้อย่ากินมากนะลูกนะนี่ครับอ่าไปแล้วทีนี้ดูรถไถครับ เอฟ ซี เอาก่อน มีเจ้าน้องหมาสองตัว ก็มานอนเฝ้าอยู่ทุกวันนะครับ เอฟ ซี วันไหนมันไม่ได้ขึ้นเขาเนี่ยมันจะมานอนเฝ้ารถอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ มาเฝ้าอย่างนี้ทุกวัน ดินนี้เปียก ดินยังซุ่มอยู่นะครับ เอฟ ซี ดิน ยังอิ่ม ยังมีน้ำอยู่ นี่ ผมมามันก็มาด้วยนะครับ เจ้าน้องหมา ผมเดินมามันก็เดินมาด้วย ส่วน ช่างพงไอเดียก็ ไถ ตัด ทีแรกไถยาวไถยาวไปอย่างนี้นะครับพี่ซี ทีนี้ก็ใส่ไถตัดเพื่อจะได้ ดันดินง่ายครับพี่ซี มันจะไม่เป็นคลื่นเนาะ ตัดอย่างนี้มันดินจะ ดันง่าย นะครับ นี่ครับ น้องก้อยอ้าวเจ้าทำไมทำไมใบหน่อไม้แกงล่ะ
รอยาย
ยายไปไหน
แกงไม่อร่อย
ยายไปไหน
ยายอยู่บ้านยายทอง
โอ้ อยู่บ้านยายจัน
ไม่เลย หนังอ่ะโอ้
เขาไม่เห็นหรอก
ไม่ถ่ายไปถ่ายเลย
ไม่รู้ ขึ้นไปทางไหน
สักเติมน้ำมัน
เข้าไปทางไหน เติมน้ำมัน สงสัยไปบ้านมะนาวหรือบ้านกอกๆเนี่ย นั่งนั่งออก เอาไหม นี่ครับ นาน้องหมายังเย็นเลยครับมันนอนเฝ้า ดินตรงนี้มันเย็นครับพี่ที นอนเฝ้าอยู่นี่ไอ้เจ้านั้นไอ้ตัว นั้นก็เดินมาอยู่ครับพี่ซี ลืมชื่อมันแล้วตั้งชื่อมันอยู่
บักปวง
ห่วงเหรอไอ้เจ้าร่อน
บักปวง
ไอ้เจ้าร่อนเอาไหมเอาไหม
นางอยากออกไหม โอ้ ลิ้นแม่ก็โอ้ที่ต่างหาก
นะครับ ไถ ไถแล้วก็ดัน ดันแล้วก็ไถ
ไข่มาที่เนี่ยมาที่ด้วย
ไถแล้วก็ดันดันแล้วก็ไถอยู่ตรงนี้แบบนี้แหละครับไอซี อ๋อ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  มามามา ไปละ มามา จอยจอย นี่ครับ ขึ้นไปหาปกหวานเมื่อวานนี้ครับ อี ซี โอ้โห ปวดขาเลยครับ อี ซี ปวดขาอย่างแรงเลย มานั่งอยู่มานั่งอยู่ตรงร่มนะครับ
เป็นดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียว อ่า ไปแล้วก็ดันดันแล้วก็ไถอยู่ตรงนี้แหละ นี่แหละ
ต้องเอา คันมันออกอีก
อืม วิ่งไปหานะครับวิ่งไปหาเจ้าของ มันรู้จักดีครับพี่ ไอ้น้องหมา นะ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ